การใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ยินดีต้อนรับ โรงเรียนหนองสนิทวิทยา จัดทำโดย นายเชนยุทธชวนชม
สวัสดีครับกับผมนายเชนยุทธชวนชม จะขอมานำเสนอ การใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี ในช่วงฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาทำให้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่หลากหลายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ เรียนผ่านอินเทอร์เน็ต ออนไซต์ ที่เรียนผ่านห้องเรียน จากที่กระผมได้ออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู เป็นระยะเวลา สาม สัปดาห์ โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอน สอง รูปแบบ นั่นก็คือ ออนไลน์ และออนไซต์ ตามแต่สถานการณ์นั้นๆ ซึ่งกระผมได้มีการใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีที่หลากหลาย ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มาผสมผสานร่วมกับการเรียนการสอน การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ก็ได้ใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ในการนัดหมาย นัดเวลาเรียน มอบหมายภาระชิ้นงาน และแจ้งข่าวสารต่างๆ ให้นักเรียนได้รับทราบ แอปพลิเคชัน Google Meet เป็นระบบเครือข่ายเรียนออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ต สื่อใบความรู้ที่พัฒนามาจาก Microsoft PowerPoint แบบฝึกหัดที่สร้างขึ้นจาก Google Form การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ ก็ได้ใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint ในการสร้างสื่อ ใช้สอนในชั้นเรียน ใช้โปรแกรม Microsoft Word ในการสร้างใบความรู้ และใบงาน ใช้แอปพลิเคชัน YouTube เป็นสื่อวิดีทัศน์ประกอบการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนได้เห็นภาพ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น จากสถานการณ์ในปัจจุบัน สามารถนำสื่อเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้ โดยเฉพาะการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์ ข้อดีก็คือ นักเรียนจะสามารถมาเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ทุกที่ ทุกเวลา สำหรับวันนี้กระผมก็ขอจบการนำเสนอการใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านในการรับชม ขอบคุณและสวัสดีครับ